ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง navybike นะครับ กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมรวบรวม เนื้อหาแล้วก็สรุปนะครับ มาคุยให้ฟังว่า ถ้าใช้รถมาแล้ว 5 ปีนะครับ จะขายต่อดีไหมนะครับ คุ้มหรือว่าไม่คุ้มนะครับผม วันนี้เรามาดูไปด้วยกันนะครับ ครับถ้าเราใช้รถมาแล้วนะครับ สัก 5 ปีแล้วเราอยากจะขายต่อนะครับ คุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ มีหลักในการคิดยังไง นะครับผม ความคุ้มค่า คุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่านะครับ อันดับแรกครับ ให้เรามาคิดราคารถที่ซื้อมา บวกด้วยดอกเบี้ยนะครับ ราคารถที่เราซื้อมาบวกด้วยดอกเบี้ยเป็นเท่าไหร่ 2ครับเราคิดราคาของแต่งที่เราใส่เข้าไปนะครับ หรือค่าใช้จ่ายอะไรที่เกี่ยวกับรถนะครับ ที่เราใส่เข้าไปพวกของแต่งอะไรพวกนี้นะครับ 3ครับ ให้เราเช็คราคารถในวันที่เราขายนะครับ เราใช้ไปแล้ว 5 ปีมันราคารถที่มันขายได้เวลานั้นขายได้เท่าไหร่ ระยะเวลาที่เราใช้รถนะครับ เราต้องเอามาคิดด้วยนะครับ ว่าเราใช้รถมาสมมติ 5 ปีนะครับ 5 ปี แล้วก็การใช้งานของรถนะครับ เราใช้ทุกวันไหมหรือว่าใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับ หรือว่า ซื้อมาจอดอย่างเดียวไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับของหลักการคิดนะครับ ก็คือ 1 เอา ราคารถบวกกับดอกเบี้ยนะครับ เป็นเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นคิดราคาของแต่งที่ใส่เข้าไปใช่ไหมครับ เช็คราคารถณวันที่ขายนะครับ ระยะเวลาที่เราใช้รถกี่ปีนะครับ กี่เดือนกี่วันเราก็คิดไป แล้วก็ลักษณะการใช้งานเราใช้งาน เป็นประจำไหมใช้งานแบบไหนยังไงนะครับ เราลองมาคิดกันดูนะครับ ก็ราคารถอยู่ที่ CBR 650R นะครับ อยู่ที่ 324,300 บาทนะครับผม สมมติว่าผม แต่งไปประมาณ 20,000 บาทนะครับ ผมก็บวกไป นะครับ แล้วเช็คราคาในวันที่ขายนะครับ ขายได้อยู่ประมาณ 250,000 นะครับ สมมตินะครับ นี่เป็นการสมมติ 250,000 นะครับ การใช้รถนะครับ ผมก็สมมติว่าใช้รถมา 5 ปีแล้วกันครับ ใช้มา 5 ปีแล้วนะครับ อยากจะเปลี่ยนรุ่นหรือว่า up CC อะไรพวกนี้สมมตินะครับ 5 การใช้งานก็ใช้งานทุกวันนะครับ ใช้งานไปทุกวัน อันนี้คือ ตัวอย่างนะครับ ในการที่เราจะนำมาคิดนะครับผมเราไปดูวิธีคิดครับ ก็ การคิดคำนวณนะครับผม ราคารถ บวกของแต่งใช่ไหมครับ ก็เป็น 324,000 บวก 20,000 ก็เป็น 344 นะครับ 300 เราก็ราคาขายณวันนั้นครับเราก็เอา 344,300 บาทนะครับมาลบกับ 250,000 พอลบกับ 250,000 ปุ๊บนะครับเท่ากับว่า เราขาดทุนไป 84,000 นะครับ 84,300 บาทนะครับ เราก็มาคิดดูว่าเราใช้รถมา5ปีนะครับ เราก็เอา 84,300 บาทนะครับมาหาร5ปีออกมา ก็ตกปีละ 16,860 บาทนะครับ เราใช้รถมา5ปีนะครับค่าเสื่อมราคาตรงนี้นะครับ ก็ คิดออกมาเป็นปีได้เป็นปีละ 16,000 เราเอา 16,000 นะครับมาหารเป็นเดือนนะครับหาร12ก็จะเท่ากับว่าเราใช้รถเนี่ยเดือนละ 1,405 บาทนะครับ 1,405 บาท แล้วก็ เอาเดือนนะครับมาหาร30เป็นวันออกมานะครับก็เฉลี่ยแล้วนะครับตก เราใช้รถไปนะครับวันละ 46.8 บาทนะครับผม ตลอดระยะเวลา5ปีเราใช้งานทุกวันนะครับ ก็เท่ากับว่าเราใช้งานมันไปนะครับ วันละ 46.8 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าเอามาคิดคำนวณดูแล้วเนี่ย เพื่อนๆเนี่ยใช้ค่าเสื่อมรถนะครับหรือว่าค่าเช่ารถพูดง่ายๆนะครับว่า สมมติ ว่าเป็นค่าเช่ารถที่เราใช้มันแล้วกันนะครับ ตกวันละ 46 บาท แต่ถ้าเพื่อนๆหารออกมาแล้วนะครับบางคนอาจจะตกวันละ500 300ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับอยู่ที่ว่า มันคุ้มค่าหรือยังนะครับ ถ้าว่าหลักการคิดของผมก็คือถ้าวันหนึ่งเนี่ย เราใช้รถมาเนี่ยครับกี่ปีก็ตามนะครับแล้วหารเฉลี่ยออกมาเป็นวันแล้วเนี่ย ตกวันละ ไม่เกิน100 บาทนะครับตกวันละไม่ถึง100 บาท 5 60 70อย่างเงี้ย สำหรับผมผมก็คุ้มแล้วนะครับคุ้มแล้วนะครับ เราขายต่อที่เหลือเราก็ได้เงินกลับคืนมาใช่ไหมครับ นั่นคือความคุ้มค่าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหลักการนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับลองนำไปคิดดูว่า ใช้มาแล้ว3ปีนะครับ4ปีก็แล้วแต่6ปี8ปีหรือว่า10ปีก็แล้วแต่นะครับว่า ถ้าเราจะขายมันไปเนี่ย มันคุ้มค่าไหมนะครับคุ้มไม่คุ้มอยู่ที่อะไรดูจากไหนยังไงนะครับตอนนี้ผมก็ได้ นำแนวคิดนะครับมาให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับบางคนอาจจะบอกว่าซื้อรถมา 300,000 กว่าบาทนะครับ แต่พอขายจริงๆขายได้แค่ 200,000 บาทนะครับผมขาดทุนไปเป็นแสนนะครับแต่จริงๆแล้วเราต้องคิดว่า ส่วนที่ขาดทุนไปแสนกว่าบาทนะครับ มันเป็นค่าที่เราใช้รถนะครับ เป็นค่าที่เราใช้รถเป็นค่าเสื่อมของมันเพราะฉะนั้นเราต้องนำมาคิดนะครับว่า ไอ้ที่ขาดทุนไปแสนหรือ200,000ตัวเนี้ยบางคนบอกว่าซื้อรถมา300,000ขายได้150,000ขาดทุนไป150,000นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอา150,000ไปคิดคำนวณดูว่า มันคุ้มค่าหรือยังนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันคุ้มค่าแล้วนะครับวัน40กว่าบาทหรือวัน50บาทเนี่ยเรากินกาแฟแก้วนึงก็หมดแล้ว50บาท กินข้าวจานนึงก็50แล้วนะครับ หรือซื้อบุหรี่ซองนึงก็กี่บาทครับผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ว่ากี่บาทบางคนกินเบียร์กินเหล้าอย่างเงี้ยวันหนึ่งก็เป็นหลายร้อยบาทแล้วเงี้ยนะครับแต่เราใช้มันทุกวันเราขี่กับมันเรามีความสุขกับมัน เราใช้มัน นะครับอย่างมีความสุขตกวันละ40-50 บาทสำหรับผมก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับคุ้มค่าแล้วผมสามารถที่จะขายต่อออกไปได้นะครับผมอยากจะเปลี่ยนแนวหรือว่าจะอัพซีซีหรือ อาจจะเก็บเงินไว้ใช้อย่างอื่นอย่างนี้ก็ทำได้นะครับ ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับลองไปคิดคำนวณดูแล้วกันว่ามันคุ้มค่ากับเพื่อนๆมากแค่ไหนนะครับหารออกมาแล้วมันโอเคหรือเปล่านะครับอยู่ที่เพื่อนๆจะยอมรับกับมันได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับเป็นสาระความรู้ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับในการตัดสินใจว่า จะขายต่อดีไหมนะครับหรือว่าจะเก็บไว้นะครับจะขายต่อหรือเก็บไว้หรือยังไงนะครับอยู่ที่เพื่อนๆแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามรับชมด้วยนะครับกด Subscribe ให้ด้วยแล้วก็ ฝากเพื่อนๆขับขี่ อย่างปลอดภัยนะครับผมทุกๆคนเลยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ